คุณหมอบอกว่าคุณ 90% คุณเป็นมะเร็งระยะ 3 ระยะแพร่กระจายนะครับ มาแบ่งปันประสบการณ์ต่างๆเพื่อที่จะ ให้เรานั้นได้รู้ว่า สุขภาพเป็นอย่างไรนะครับเป็นอย่างไรเพื่อที่จะเป็นวิทยาทานให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็นะครับเมื่อก่อนนี้หลังจาก5 ปีที่แล้วนะครับผมก็ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องของอาการขับถ่ายต่าง และนะครับผมก็ เป็นเขาเรียกว่าถ่ายแล้วก็บางทีแข็งบ้างบางทีก็ ท้องเสีย นะครับเป็นอย่างนี้มาตลอดแต่สมัยก่อนนี้มันก็ไม่ค่อยจะรุนแรงเท่าไหร่นะครับดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆนะครับดำเนินชีวิตมาเรื่อยๆก็เจ็บมั่งได้ก็ ไปหาหมอไปตรวจทุกปีนะครับไปตรวจที่โรงพยาบาลบ้างแล้วก็ที่คลินิกบ้าง ก็ ไม่ว่าจะเป็นตรวจเลือดตรวจอะไรต่างๆแต่ว่าทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้พบทางเชื้อต่างๆอันนี้ก็ผมก็เลยครับอยู่ทำอยู่มาเรื่อยๆนะใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ นะแต่เมื่อ2-3 เดือนที่แล้วนี่ครับมีอาการรุนแรงขึ้นครับผมก็ ปวดท้องถึง3 หนครับวันที่3ผมจำได้ว่าผมวันนั้นน่ะที่ผมไปหา ฟังคุณหมอเกี่ยวกับออกทีวีผมจำได้ก็มีอัพเพลงกับ อัพยุทธนะครับแล้วก็ตลอดจนอาจารย์บัญชาแล้วก็คุณวิริยาก็มานั่งทานข้าวทานอะไรกันวันนั้นผมรู้สึกผมทานของไป พวกเกี่ยวกับ หอยนะครับที่ก็กินไปเยอะไปหน่อยครับก็เลย กลับบ้านไปแล้วก็ท้องเสีย คืนนั้นนะครับผมก็รู้สึกปวดท้องอย่างมากนะครับเจ็บปวดท้องไปหมดบางทีผมนอนอยู่ในห้องเขาเรียกว่าห้องน้ำนะครับนอนบิดไปมานะครับจนรุ่งสางเลยนะครับพอมันเขายังชั่วผมก็เอาของขึ้น ไปขาย นะครับแต่นะครับมันก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ปวดหนักเข้าออกห้องน้ำจนผมหมดแรงนะพอดีคุณจิรนันท์ได้โทรศัพท์เข้ามา ว่าครับออกขายของหรือยังผมก็เลยบอกออกไม่ได้วันนี้รู้สึกว่าปวดท้องมากเลยแย่มากๆแล้วพอดีคุณจิรนันท์ก็จะ เชิญเอารถมาส่งผม ไปโรงพยาบาลแต่ผมบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวรอลูกประมาณเย็นๆลูกกลับมานะครับผมก็ทนปวดไปทุกเกือบวันครับตั้งแต่ตี 5 ทุ่มยันอีกวันหนึ่งถึง5 โมงเย็นลูกกลับมาก็พาผมไปส่งโรงพยาบาล นะครับส่งโรงพยาบาลหมอก็ ให้ วินิจฉัยโรคนะครับให้เข้าทีสแกนด่วน นะครับผลปรากฏออกมานะครับ ค้างคืนหนึ่งแล้วผลปรากฏออกมาว่าคุณหมอบอกว่าคุณ 90% คุณเป็นมะเร็งระยะ 3 ระยะแพร่กระจายนะครับ อาจจะแพร่กระจายไปถึงต่อมน้ำเหลืองก็ได้นะครับ ผมตกใจวันนั้น ผมรู้สึกว่าผมแบบก็ว่าจิตตกไปเลยนะครับ คิดอะไรไม่ออกบอกอะไรไม่ถูก นะครับ แล้วหมอบอกว่าคุณยังต้องผ่าตัด แต่ตอนนี้คุณผ่าตัดไม่ได้ ครับ คุณผ่าตัดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าร่างกายคุณอ่อนแอมาก ครับ จากนั้นครับผมก็กลับมาครับประมาณ2 อาทิตย์ ผมก็ได้เริ่มนะครับเริ่มทานยาสมุนไพรของบริษัท แต่เมื่อก่อนเนี่ยผมเข้ามาบริษัท BEMORE LIFE ใหม่ๆนะครับ ผมก็ ถือว่าร่างกายของผมเนี่ยแข็งแรงนะครับ แข็งแรงผมก็ทานแต่กาแฟอย่างเดียว ทานกาแฟเพื่อดูแลสุขภาพ เพราะว่าเป็นกาแฟที่ว่าลดน้ำหนักได้นะครับแต่ผมได้เจอ นะครับหมอบอกว่าผมเป็นมะเร็งระยะชั้น3ระยะแพร่กระจายนะครับ ผมก็ตั้งใจที่จะทานผลิตภัณฑ์ของ BEMORE LIFE คือชุดเทพนะครับไม่ว่าจะเป็นบีมูเน่ครับบีมาซีพัทแล้วก็บีไม ครับผมทานโดยแบบเอาจริงจังเลยว่าตอนนั้นมีระเบียบวินัยมากเลยตอน2 อาทิตย์ผ่านไปหมอบอกว่า ไปตรวจอีกทีหนึ่งหมอบอกว่าคุณผ่าตัดได้ หมอก็เลยทำการผ่าตัดออกมา ก่อนที่ผมจะผ่าตัดนะครับ ผม รู้สึกหมอบอกว่าคุณจะต้องมีถุงอยู่นอกร่างกายหรือว่าไอ้ทวารเทียมนะครับ แล้วก็อะไรต่างๆก็อยู่ภายนอกหมดนะครับ ผม ก็ได้ทำการรักษา แล้วก็ผ่าตัดขึ้นมา ก็ ประมาณ1 อาทิตย์ครับ ผมก็ หมอรู้สึกว่าออกจากโรงพยาบาลโดยไม่มีถุงอะไรไม่มีถุงที่อยู่ภายนอกร่างกายครับคือทวารเทียมนะครับ พอออกมาปุ๊บครับผมก็ได้ พักฟื้น1 อาทิตย์นะครับรอเกี่ยวกับ การที่เราต้องไป ฟังผลใช่ไหมครับ ก็เลยหมอฟังผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมอบอกว่า เราร่างกายแข็งแรงดี ตรวจเลือดตรวจอะไรดีหมด ไม่ว่าจะเป็นค่าไตค่า ต่างๆหรือค่าตับอะไรต่างๆดีหมดนะครับ รอผลสแกนอย่างเดียวนะครับอันนี้เข้าพอผมเข้าไป รอฟังผลที่สแกนเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมาเนี่ยครับวันที่ 4 ที่ผ่านมาเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยนะครับหมอบอกว่าทุกอย่างดีหมด ไม่พบเชื้อมะเร็งที่ กระจายไปทั่วร่างกายครับ ผมก็เลยนะทำเขาเรียกว่าแต่ว่าหมอก็บอกว่า นะ ผ่าตัดใหญ่ขนาดนี้นะครับผ่าตัดครั้งใหญ่ขนาดนี้ทำไมคุณนิพนธ์ถึงได้ มีฟื้นตัวไวจังนะครับ ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะครับเป็นบางคนนะครับ2 เดือนขึ้นไป แต่ผมภายในไม่ถึง 20 วันครับ ผมสามารถที่แข็งแรงได้ครับพอหมอก็บอกว่าเป็นจุดที่ดีนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าผมมั่นใจว่าเป็นเขาเรียกผลิตภัณฑ์ของบริษัท BEMORE LIFE เราก็ตบมือให้กับบริษัทของเรานะครับ ผมมั่นใจครับเพราะว่า ยาสมุนไพรที่ผมทานเข้าไปเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะครับประโยชน์ทำให้ผมเนี่ยหมอไม่สามารถที่จะตรวจหาเชื้อเจอได้ครับ นะครับแล้วก็นะครับพอวันนั้น คุณหมอก็บอกว่าเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เชื้อมะเร็งกลับมาอีก ก็ทำการคีโม ครับคีโมถึง8หน นะครับคีโม8หนโดยการใช้เรียกว่าเคมีบำบัด นะครับเคมีบำบัดแล้วก็ทานยานะครับวันนั้น ก่อนที่ผมจะทำเคมีบำบัดใช่ไหมครับ หมอก็บอกว่าผลข้างเคียงมีนะครับ คือเราจะปวดไปทั้งตัวแล้วก็เหมือนกับไฟช็อตนะครับมือเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าลอกหมดนะครับกินอะไรกินน้ำเย็นอะไรก็ไม่ได้จับของมีคมก็ยังไม่ได้ครับเพราะมือมันเกร็งไปหมดนะครับรู้สึกว่าเวลาโดนตัวโดนเนื้อเนี่ยมันจะเจ็บปวดไปหมด แต่ วันนั้นที่ผมทำ2 ชั่วโมงกว่าเชื่อไหมครับคุณหมอบอกว่า เป็นไงบ้างหมอบอกว่าก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับ จริงๆครับ ก็ ผมก็รู้สึกว่ามันก็มีปกตินิดหน่อยครับแต่ว่ามันไม่หนักหนาสาหัสครับสามารถที่จะทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับวันนี้คุณหมอก็เลยบอกว่าคุณไม่แพ้คีโมนะคุณมีอาการดีขึ้น นะครับดังนั้นครับผมก็เชื่อมั่นนะครับพอผมรับประทานสมุนไพรของบริษัท BEMORE LIFE เนี่ยอาการต่างๆเนี่ยมันก็หายไปได้ดีนะครับ อาโรคยาพระมาลาภาสวัสดีครับ